อ่า วะฮาบีกับอะชาอิเราะห์อะกีดะฮ์ต่างกันหรือไม่ วะฮาบีเป็นใครอ่ะ อะชาอิเราะห์เมื่อกี้ผมพูดให้ฟังแล้วอะชาอิเราะห์ก็คือ แนวคิดของการเรียนรู้จักอัลลอฮ์บนพื้นฐานของตรรกะของปรัชญา โดยการเอาความคิดความอ่านของตนเองมาตั้งมามาผสมผสาน ตรรกะตรรตรรกะก็คือแนวคิดปรัชญา อย่างพวกแนวคิดของเพลโตโซเครติสอริสโตเติลอะไรพวกนั้นน่ะที่ไหลทะลักเข้าสู่สังคมมุสลิม แล้วอิบนุซีนะ นักวิชาการอาหรับก็ไปเรียนรู้ ไอ้กระบวนการวิชาเหล่านี้เอามาถ่ายทอดในหมู่พวกชาวอาหรับ แล้วนักวิชาการมุสลิมก็ไปเรียนไอ้พวกนี้มาแล้วก็เอามาใช้ ผสมผสานในการเรียนรู้จักเรื่องอัลลอฮ์พอเรียนไปเรียนมาธาตุไฟแตกเอาสมองปัญญาไปวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ต้องอย่างนั้นอัลลอฮ์ต้องอย่างนี้อัลลอฮ์ต้องไม่เป็นอย่างนั้นอัลลอฮ์ต้องไม่เป็นอย่างนี้ถามเรื่องอะไรของมึงอ่ะ ไอ้ขอมาเอา เรื่องอะไรของคุณอืมคุณมีสิทธิ์อะไร ที่คุณไปวางฮุกกลมให้อัลลอฮ์ คุณเป็นบ่าวหรือคุณเป็นเจ้า พอเรียนไปเรียนมาวาญิบอัลลอฮ์จำเป็นต่ออัลลอฮ์ต้องเป็นอย่างนั้นยาเอสอัลลอฮ์อนุญาตให้อัลลอฮ์เป็นอย่างนี้ก็ได้มุสตาเฮดอัลลอฮ์เป็นไปไม่ได้ที่อัลลอฮ์จะเป็นอย่างนั้นอัลลอฮ์จะเป็นอย่างนี้ให้ตกลงมันเรื่องอะไร เรียนไปเรียนมาแล้วธาตุไฟแตกแล้วก็ไปปฏิเสธ ไปปฏิเสธนู่นนู่นนู่น เออปฏิเสธซิฟัตของอัลลอฮ์อย่างนั้น ใช่ไหมอ่ะ อัลลอฮ์พูดถึง มือของอัลลอฮ์ในกุรอาน ไม่ได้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 อัลลอฮ์ต้องไม่มีมืออืมเดี๋ยวจะเหมือนกับมนุษย์ ใช่ไหมอัลลอฮ์พูดว่าฮุลลอฮ์พระพักของอัลลอฮ์หน้าของอัลลอฮ์ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าไปปฏิเสธทำไมอ่ะ เอาสมองปัญญาไปคิดทำไมอ่ะ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไลซะกะมิสลิฮิชัยอุนไม่มีสิ่งใดเลยที่จะเหมือนอัลลอฮ์ พี่น้องฟังและพิจารณาให้ดี อัลลอฮ์บอกไม่มีสิ่งใดที่จะเหมือนอัลลอฮ์อายะนี้ปฏิเสธความเหมือนหรือปฏิเสธการมี ปฏิเสธการเหมือนใช่ไหมอัลลอฮ์ปฏิเสธว่าไม่เหมือนใช่ไหมไม่ใช่ปฏิเสธว่าไม่มีใช่ไหมเอาแล้วหลักฐานที่ปฏิเสธว่าไม่มีน่ะเอาเอามาสักต้นสิ อืมไอ้บาง <laughs> อายะนี้ปฏิเสธการเหมือนไม่มีมักลูกใดๆสิ่งใดเลยที่จะเหมือนกับอัลลอฮ์แล้วคิดออกไหม คิดไม่ออกอย่าคิดคนในยุคแรกๆเขาก็ไม่ได้คิด แต่นี่เล่นไปปฏิเสธการมียุ่งสิ ก็เลยต้องปฏิเสธปฏิเสธคือเขาเรียกว่าอิสบาตยืนยันในถ้อยคำแต่ปฏิเสธความหมายคืออ่านเหมือนอย่างเราอ่านน่ะ ยาดุลลอฮ์ฟาวกะไอดีฮิมอัลลอฮ์ว่ายาดุลลอฮ์มือของอัลลอฮ์เขาก็อ่านเหมือนอย่างเราอ่านอ่านคำเหมือนอย่างเราอ่านแต่ความหมายล่ะ เอาความหมายของคำอื่นเอามาใส่แทนใช่ไหมเพราะยาดุลลอฮ์มือของอัลลอฮ์ มือของอัลลอฮ์จะเหมือนมนุษย์เพราะงั้นก็เราต้องให้ความหมายว่ากุดเราะห์อำนาจของอัลลอฮ์อย่างนี้เป็นต้น อืม นี่นี่แหละคือแนวคิดของพวกที่เอาสมองเอาปัญญาของตนเองไปวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของอัลลอฮ์และแนวคิดเหล่านี้มีในบ้านเรามานานแล้วแต่ไม่ค่อยกระพือแต่ยุคหลังนี่มีคนที่อาสาเป็นแกนนำตัวแทนของของของ ในในสายเนี่ย <coughs> ที่เป็นหัวหอกเอามาวิพากษ์วิจารณ์เขาเรียกว่าพวกอะห์ลุลกะลาม พวก นักวิพากษ์นิยม คนที่เป็นอุลามออยู่ในแนวนี้เนี่ยวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยอัลลอฮ์ต้องงั้นอัลลอฮ์ต้องงี้เขาเรียกว่าพวกมุตะกัลลิมีนเอาสมองปัญญาของตนเองไปวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของอัลลอฮ์ ผมเคยเขียนบทความไม่ใช่เขียนบทความนะเขียนคำท้วงติงไว้หน่อย ถามว่าใครนะมีสิทธิ์ ผมบอกผมเองนะไม่มีสิทธิ์ใครนะมีสิทธิ์ที่ได้รับสิทธิ์มีสิทธิ์หรือได้รับสิทธิ์ในการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของอัลลอฮ์นะขอหลักฐานมาหน่อยสิ ช่วยถามให้หน่อยสิเอาเอาคำถามเนี่ยไปช่วยถามแพร่กระจายให้หน่อยขอหลักฐานมาหน่อยขอใบอนุญาตหน่อยมึงได้สิทธิ์ตั้งแต่เมื่อไหร่ อัลลอฮ์อนุญาตให้วิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของอัลลอฮ์ ละลาบละลวง นี่ขนาดเบื้องบนสถาบันกษัตริย์แค่เนี่ย แหมโดนมาตราร้อยสิบสองใช่ไหม แล้วนี่เอาสิทธิ์อะไรอ่ะไปจับจ้วงล่วงเกินในเรื่องของอัลลอฮ์ เชื่อมันอย่างที่ซอฮาบะห์เขาเชื่อสิ เนี่ยซอฮาบะห์เขาเชื่อยังไงก็เชื่อตามนั้นแหละ เอ๊ะพอเราเรียกร้องให้ไปมีความเชื่ออย่างซอฮาบะห์ไม่ต้องเอาสมองไปล้ำหน้าพวกเรากลับถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกวะฮาบี มันยังไงมันพวกไหนวะวะฮาบีเนี่ย หืม พวกไหน แปลว่าใครที่ไม่มีความเชื่ออย่างกับพวกเขาน่ะพวกเขา โยนซัดยัดใจกลุ่มวะฮาบีหมดคือพวกเขาเขียนภาพวะฮาบีมาภาพหนึ่ง เป็นภาพไอ้พวกนี้เป็นลัทธิใหม่ไอ้พวกนี้เป็นศาสนาใหม่ไอ้พวกนี้เป็นอย่างนั้นไอ้พวกนั้นเป็นอย่างไรคนที่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวพอพอขึ้นชื่อว่าวะฮาบีโอ้โหไม่เอากลัวกลัวกลัวตกศาสนาเนี่ยเป็นหลงกลลวงของพวกเหล่านี้แหละ อืมไม่หลงกลลวงไง ถามว่าเราเคยเรียกร้องไปสู่การผูกขาดกับคนหนึ่งคนใดไหม เนี่ยบอกว่าเราเนี่ยผมมาครั้งแรกเอาถึงจะมาครั้งแรกอ่ะพี่น้องเคยฟังไหมอ่ะเคยดูเคยติดตามที่ผมพูดผมบรรยายไหมหรือนักวิชาการในหมู่ซุนนะห์ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกไอ้วะฮาบีเนี่ยนะเคยเรียกร้องไปผูกขาดไปสังกัดกับใครไหมไม่เลยนะนอกจากเรียกร้องให้พี่น้องไปมีความเชื่ออย่างซอฮาบะห์ เชื่ออย่างซอฮาบะห์ทำไมอ่ะเพราะนบีให้การรับรองมาอานะอะลัยฮิวะอัศฮาบีสิ่งที่ฉันและซอฮาบะห์ของฉันได้ยึดถืออยู่อืม แล้วก็เขียนภาพแล้วไอ้วะฮาบีมันเชื่ออย่างนั้นเอาใส่ร้ายแล้วเอาไอ้วะฮาบีมันเชื่ออย่างนี้ ไอ้วะฮาบีมันให้ตัวตนกับอัลลอฮ์เฮ้ยมึงมั่วของมึงเองแล้วมึงมาด่ากูอ่ะกูเชื่ออย่างนี้ เอาอีกแล้วใช้คำพูด ไอ้พวกอย่างนี้เวลาพูดมันมันเคือง เหมือนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาบอกไอ้พวกวะฮาบีเนี่ยมันไม่โดโอ จริงหรือเท็จเนี่ยหรือเป็นคำใส่ร้าย ผมบอกอย่างนี้เมื่อก่อนเราไม่ได้เรียนซุนนะห์เราโดโอไม่เป็นอามีนเป็นอย่างเดียวจะทำอะไรอิหม่ามอิหม่าม อิหม่ามก็ขอไปเข้าไปเรื่อย เราก็อามีนอามีนไม่รู้ขออะไรกันอามีนตอนยังไม่ได้เรียนซุนนะห์นะอามีนเป็นอย่างเดียวขอไม่เป็น แต่พอมาเรียนซุนนะห์โอ้โหนี่ขอเองเลยใช่ไหม ขอเองจะขออย่างไงเอ้าที่ดีที่สุดในขณะที่กำลังสุญูดนบีบอกใกล้ชิดที่สุดบ่าวใกล้ชิดที่สุดฟักซิรุอัดดุอาเอาขอดุอา จะกินจะนอนจะทำอะไรเอาขอดุอาโอ้โหตอนนี้ขอเองเพียบเลยใช่ไหม ฮะ
ขอนิดนึง การขอดุอาเนี่ยนะฮะขณะละหมาดเนี่ยเป็นภาษาไทยได้หรือไม่
การขอดุอาในขณะละหมาดเป็นภาษาไทยได้ไหมเดี๋ยววงเล็บไว้เดี๋ยวตอบประเด็นนี้ฮะเอาตรงนี้ให้จบก่อน ดีครับไม่ได้ว่าอะไรนะ เป็นคำที่เขาใส่ร้ายในขณะที่เราเรียกร้องโน่นโน่นโน่นกลับไปโน่นถึงความบริสุทธิ์ของศาสนาสู่ซอฮาบะห์ ฮะกลับไปเอาความเชื่ออะไรที่มันเลอะเทอะแล้วก็บอกนี่ความเชื่อของวะฮาบีแล้วมาโยนให้เราเราเคยบอกหรืออัลลอฮ์มีมือเหมือนอย่างมือมนุษย์ เราสอนอย่างนั้นเหรอ หรืออัลลอฮ์มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ หรืออัลลอฮ์มีหน้ามีตาเหมือนมนุษย์เราเคยสอนอย่างนั้นเหรอเปล่าเลยเราบอกว่าไม่เหมือนแต่มันดันยัดเยียดความเหมือนให้กับเราเราถามว่าใครล่ะที่เชื่อว่าเหมือนก็พวกเองนั่นแหละที่เชื่อว่าเหมือนเพราะถ้าเองเชื่อว่าไม่เหมือนแล้วเองเดือดร้อนทำไม เมื่ออัลลอฮ์บอกมีแต่ไม่เหมือนไปเดือดร้อนทำไมแต่เพราะว่าเชื่อว่าเหมือนอย่างนี้ใช่ไหม จึงต้องเปลี่ยนความหมายคำว่ายาดุลเป็นกุดรอ ยาดุลลอฮ์ที่อัลลอฮ์บอกมือของอัลลอฮ์บอกไม่ใช่ใช่ใช่เป็นกุดรอเป็นอำนาจของอัลลอฮ์ เลอะเทอะกันเองแล้วมาโยนความเลอะเทอะให้เราและไอแนวคิดที่เขาเรียนอะกีดะห์กันน่ะจาก สมองปัญญาจากตรรกะจากมันติกเป็นพวกมุตะกัลลิมีนที่นบีไม่ได้ให้การรับรองแต่มันบอกถูกไว้ถูกไว้ แล้วมันกลับบอกว่าเราเรียกร้องไปสู่อะกีดะห์อย่างซอฮาบะห์ผิดไว้ไอ้พวกวะฮาบี ให้ดูมันมันเสกสรรปั้นแต่งเรื่องนะ มันมีคำพูดอยู่คำหนึ่ง ที่เป็นคำพูดปลอบประโลมใจของพวกเขาเขาบอกว่าอะกีดะห์ซะลัฟนั้นอัสลัมปลอดภัยคืออะกีดะห์อย่างซอฮาบะห์อย่างที่ซอฮาบะห์สอนตาบีตาบิตาบีนเป็นอะกีดะห์ที่ปลอดภัย ส่วนอะกีดะห์ของคอลัฟคอลัฟนี่หลายกลุ่มนะอาชาอิรอหรือมาตุรีดียาหรือที่แตกกลุ่มเขาบอกอะกีดะห์อย่างชาวคอลัฟของคนรุ่นหลังอ่ะ เป็นอะกีดะห์ที่อะลัมวะอะฮกัมเป็นอะกีดะห์ที่รู้ลึกรู้ละเอียด นี่มันยังไงวะ มันถูกทั้งคู่หรือไงสองคำเนี่ย อะกีดะห์อย่างซอฮาบะห์อย่างตาบีนตาบิตาบีนปลอดภัยถูกหรือผิด ถูกหรือผิด ถูกและอะกีดะห์อย่างคนรุ่นหลังที่เอาความคิดความอ่านเอาสมองปัญญาไปปนเขาบอกว่า รู้ลึกรู้ละเอียดถูกหรือผิด ถูกหรือผิด อะกีดะห์อย่างซอฮาบะห์นบีรับรองมาอานะอะลัยฮิวะอัศฮาบีถูกปลอดภัยใช่แต่อะกีดะห์ของคนรุ่นหลังเขาบอกรู้ลึกรู้ละเอียดแปลว่าซอฮาบะห์ยังโง่กว่ามึงดิ ซอฮาบะห์ยังไม่รู้ลึกรู้ละเอียดนะลูกศิษย์นบีนะยังละเอียดไม่พอนะ มันเลอะเทอะเป็นคำพูดปลอบประโลมใจเท่านั้นเอง เพราะงั้นเอาละเขาจะกล่าวหาโจมตีปากปั๊มเขียนภาพให้ดูน่าเกลียดน่ากลัวยังไงก็ช่างเหอะช่างเหอะพี่น้องต้องจำไว้ทางรอดคือสิ่งที่นบีให้การรับรองและซอฮาบะห์ได้ยึดถืออยู่จำให้มั่นนะมาอานะอะลัยฮิวะอัศฮาบีนบีบอกสิ่งที่ฉันและซอฮาบะห์ของฉันได้ยึดถือ